การมาร่วมงานกับ Netflix ซึ่งเป็น มือระดับโลก ในการถ่ายทอดความรู้และความบันเทิงให้กับ ผู้คน ทำให้ผมได้ค้นพบ ปรากฏการณ์ที่สั่นสะเทือน วิธีการใช้ชีวิตที่สุดยอดที่สุด นั่นคือการสร้างความสมบูรณ์แบบที่เรียกว่า Mission Complete การเจาะรหัสลับของจิตใต้สำนึกที่เรียกว่า Subconsciousness เข้าถึง Super Consciousness หรือจิตเหนือสำนึกด้วยการถ่ายภาพออร่าที่เรียกว่า AURA Code เป็นการสั่นสะเทือน พลังงานของคลื่นไฟฟ้า หรือสนามแม่เหล็ก ในตัวของสิ่งมีชีวิต ที่เรียกว่ามนุษย์ และมนุษย์ก็เปล่งอานุภาพของพระเจ้า ซึ่งแสดงถึงร่องรอยของพฤติกรรมชีวิต วิธีคิด วิธีของการแก้ปัญหาชีวิต หรือแม้แต่การเข้าถึง ความทรงจำบางอย่าง ที่ถูก เก็บรักษาไว้ ด้วยความรู้สึกมากมาย ด้วยความเข้าใจชีวิตที่หลากหลาย แต่การค้นพบพลังงานอำนาจอันยิ่งใหญ่ในตัวเรา และถอดรหัสถอดสัญญาณที่เรียกว่าปลดล็อกชีวิต คือวิธีการที่เป็นงานที่ผมถนัดที่สุด AURA Code เป็นงานที่ผมทำมากว่า ยี่สิบ ปี ในการถ่ายทอดวิธีวิธีคิด วิธีการตกผลึกทางความคิด แล้วก็เข้าถึงพลังแห่งความสำเร็จที่ไร้ขีดจำกัด ด้วยการ ถ่ายภาพรัศมีของชีวิตในการ เปิดเผย ความลับของชีวิต และความลับของจักรวาล ขอให้พวกเราทุกคน ติดตาม กระบวนการของการปลดล็อกชีวิตด้วยการถ่ายภาพออร่าหรือ AURA Code กับผมได้ที่ Netflix หรือที่ The Master Code Academy ซึ่งเราพร้อมแล้ว ที่จะ เปิดเผย ไขรหัสลับของจักรวาลผ่านชีวิตของพวกเราทุกคน สู่ความสำเร็จที่ไร้ขีดจำกัด